สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้ววันนี้ ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะ อากาศตัวเลขกลมๆบอกว่า สามสิบสอง แต่ว่าสัมผัสเราจริงๆ สามสิบเจ็ด ค่ะ นี่วันนี้พามาดูกิ่งนี้ เมื่อกี้ไปทำน้ำพริกปลาทูอยู่ในครัวยังไม่เสร็จนะคะ ออกมาดูก่อนว่าใครตัดกิ่งอะไรแก้งแง้ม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 อยู่ <laughs> เป็นลุงนะคะ อันนี้เป็นรากที่สมพงษ์ตอนสนสนอะไรทุกคน สนชมพูค่ะ วันก่อนเราพาทุกคนดูสนชมพูที่เราบอกว่าตอนที่เราสั่งมาก็ต้นประมาณนี้นะคะ เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำทุกคน เล็กกว่านี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตอนที่เราสั่งมานี่ค่ะ ต้นเท่านี้นะ เรายังบอกเอ้ยต้นอะไรอ่ะทำไมมันเล็กแท้มันจะติดไหมอะไรเงี้ย แต่ผลปรากฏว่าติดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราตัดออกมาแล้ว แต่ว่าก่อนที่จะคายน้ำมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะแต่งกิ่งเขาด้วยเลยนะคะ แต่งกิ่งไปด้วย แล้วก็มาดูใบเราดูดอกสิทุกคน สวยไหม เนี่ย มีเสน่ห์มากเลยอ่ะ อันนี้ต้นต้นนี้ยังเป็นต้นเดี่ยวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแต่งกิ่ง ถ้าน้องรอดน้องก็จะออกมาเป็นพุ่มค่ะ ทีนี้ก็จะสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะแต่งยังไง ตัดข้างล่างออกนะคะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะทุกคน มันอยู่ที่เราชอบอะเราอยากจะแต่งแบบไหน อันนี้ยังไม่ใส่น้ำมันมั้งพงนี่ฝืดๆ เออ โอ้ดอกเสียดายมากไปจัดแจกันนะพง <laughs> สมพงษ์บอกเสียดายดอกไม้ไปจัดแจกันให้ป้ามอง นั่งมองในสวนนะคะ อันสีดำน่าจะ work กว่า
นี่มักล็อกเลย
เออบ่ได้ใส่น้ำมัน ข้างล่างตัดออกให้หมดนะนี่ค่ะ เราตัดถึงตรงนี้นะคะ น้องจะได้คายน้ำน้อยที่สุด ข้างบนเราก็จะตัดกิ่ง อ่าพงตัดข้างล่างให้เสร็จก่อนค่ะ ข้างบนตัด เอากิ่งใหญ่นั้นออกเลย กิ่งใหญ่ขวามือเอาออก ใช่ฮึบใช่เอาออกฮึบอ่ะอันไอ้ห้อยๆก็เอาออก ห้อยๆสองอัน เหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแต่งกิ่งเขานะคะ โอ้ยพองพองตีหน่อย ยุงค่ะทุกคน
โอ้โหดอกสวยจัง
อันนี้เออดอกสวยจังเลย แต่ว่าไม่ มันไม่อันนี้หรอก เดี๋ยวเราเอาไปใส่แจกัน อ่ะ ตัดฮึบ ข้างล่าง ข้างล่างมือป้า นี่ข้างประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่
ดอกสวย
ทุกคนดอกสวยมากไปใส่แจกัน
ไปแจกกัน วันนี้วันอะไรวันนี้วัน
เออ ใส่แจกันถวายพระพรุ่งนี้
วันนี้วัน
เสาร์
เสาร์แล้ว
เออ
อาทิตย์พอดี
พงก็จะหยุดงานพรุ่งนี้ไงอาตัดจะจึบ นั่นแหละ มันก็จะเป็นทรงพุ่มอยู่ข้างบนนะคะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละฮึบโอ้ย ช่อนั้นแห้งไปละ เดี๋ยวตัดมาเลย ทุกคน ความสุขของเรา
ไม่ค่อยตัดเนาะ
ตัดตัดด้วย ให้แตกออกมาใหม่ ให้เป็นทรงพุ่ม เราเห็นที่อังกฤษทุกคนเป็นพุ่มสวยเชียวอ่ะ ดอกเล็กๆก็งาม อันนู้นด้วย โอ้ยยุงแหมตะนายแถยุงแหม
ช่วงนี้ยุ่งหลาย
กัดฉันจักโตแล้วเนี่ย
นี่เอาใส่งับไปเลย
มีแต่ยุงลายๆตัดด้วย เออ ตัดออกหมดเลย นั่นแหละ เดี๋ยวเรารอกิ่งใหม่ <laughs> เป็นน้องกลนแล้วนะคะ ตัดเลยค่ะ นั่นแหละ ตัดเลยค่ะ เนี่ย ไอ้กิ่งยาวๆนี่ตัดออก ตัด ตัดลง ตัดลงประมาณนี้ เอาใหม่ ใช่ นี่แหละ ลงกระถางไว้ก่อนค่ะ สมพงษ์เอาลงกระถางก่อน ต้นนิดเดียวทุกคน ต้นแบบมาแบบ ดิฉันงงเลยอ่ะ คือมันเป็นต้นมาที่แบบพร้อมกระรองกองที่แบบน่าสงสารอ่ะ ยังงงอยู่ว่าขายราคานี้เหรอวะ <laughs> อืม รากจนจะแก่แล้วนะ ใช่ไหม ปึ๊บ ไปดูใกล้ๆกันค่ะทุกคน รากจนจะแก่แล้วเนาะพงเกือบแล้ว รากใหม่กำลังมา ปึ๊บ
เดี๋ยวดินแตกเดี๋ยวรากขาด
เออ เดี๋ยวขาดอีก ทนุถนอม ยังกระดวงใจ ไอ้ ไอ้ห่ออื่นๆเสียไหมวะ ดูดินมันดำๆนะ
ไม่ไม่รู้ขึ้นยัง
<laughs> เออ
รากอื่น มองไม่เห็น
ดูดินมันดำๆไป
แต่ว่าตัวหนึ่งเห็นสีขาวๆหน่อยชิ้นเดียว
อืม ลงกระถางค่ะทุกคน สมพงษ์จัดการให้ค่ะ มีกระถางใหญ่ขึ้นไหมพงษ์ เออ เอาใบใหญ่หน่อย มันถึงจะรับน้ำหนักได้ นี่ค่ะ วันนี้มีแผนกมาช่วยนะคะ มีผู้ช่วยมาช่วยสมพงษ์ ดินเราก็ไม่ไม่ได้ผสมครบตามสูตรที่แบบเขาฮิตๆกันหรอกค่ะ แล้วก็มีขี้วัว มีดินเปล่า มีแกลบ มัน มันมีอย่างหนึ่งที่คือแกลบสดนะคะทุกคน แต่ว่าสดก็ไม่สดนะ เราก็เอาแกลบมาทิ้งไว้นานแล้วนะ เทกองไว้ แต่ถือว่าสดหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน ใครมีความรู้บอกหน่อยนะคะ แล้วก็มาเทกอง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 ไว้อะค่ะ ยังถือว่าเป็นแกลบสดอยู่ใช่ไหมคะ กลัวมันจะเป็นเชื้อรา
เยอะไปก็เดี๋ยวตายอีกนะ
<laughs> ใส่ขี้วัวเยอะไปเดี๋ยวก็ตุย
ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ผสมสุกสวนนะ
โอ้ยุงแหม่เฮ้ยยุงคึกคักเป็นตาหน่ายแท้ แล้วก็เอาไปพิงอะไรสักอย่างไว้ เดี๋ยวรดน้ำกัน เรียบร้อยค่ะ สนชมพูของเรา เรียบร้อย วันนั้นเราพาทุกคนดูแล้วนะ คลิปที่แล้วนะคะ พาดูน้องสนค่ะ อะไรก็เห่อไปหมดแหละทุกคน เพิ่งกลับ เพิ่งกลับมาอยู่เมืองไทยได้สามปี แล้วก็การทดลองของเรามันก็ค่อยๆเห็นผลอ่ะ มันก็เลยค่อยๆเห่อไปอะค่ะ เห่ออันไหนก็จะถ่ายอันนั้นเยอะหน่อยอย่างเช่นพริกดำ
มันไม่คนอะไรนะ
<laughs> มา ดอกของน้องสนชมพูใส่แก้วน้ำไว้ ฮ่า แจกกันค่ะทุกคน นี่ ที่ไหนที่ไหนของโลกสวนตัวดิฉันก็ขาดไม่ได้นะทุกคน ตีจน ตีจนพังไปแล้วค่ะ ดิฉันกับแมลงวันนี้ดิฉันไม่ใจดีนะ <laughs> ใจดีไม่ได้ค่ะ รำคาญแมลงวันแมลงหวี่ สวยเนาะทุกคน ดูสิ ป้าดคืองามแท้ <laughs> โอ้ย งามคัก เอา เอา เอาขึ้นไปอีละ ไปบัดนี้โตนลงมาให้ไล่กันเด้อบัดนี้เด้อ เอ้ย คักเนาะเธอนี่ หืม ลงแหมตัวอื่นจ้องอยู่ไล่ได้อบาดนี่เนยลงกับบ่ได้บาด <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้เบาๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะทำคลิปยาวๆแล้วคนดูไม่จบรำคาญด้วยทุกคนผีเสื้อ ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ อีหลามาแล้ว อีหลาปีกเหลืองมาแล้วโอ้ยจะมางามแท้ทุกคนอ่อนซ้อนมาแรงผีเสื้อ นี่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 เธอเธอเอาใจมันบินไว้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะไปคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สั้นๆ จะได้ไม่รำคาญค่ะ บ๊ายบาย